ค่าโง่ที่แสนแพง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกดจะมา เล่าประสบการณ์นะคะ แบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ การนั่งแท็กซี่ที่นอร์เวย์นะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็คือ ไปเสียค่าโง่มาแหละ เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ จะได้ แบ่งเขาเรียกอะไรอะวิธีการป้องกันด้วยนะคะ ก็ คือเกดก็ได้ยินมาอยู่แล้วเนาะว่าแท็กซี่ที่นอร์เวย์เนี่ยแพง นะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแพงมากขนาดนี้เนาะคือเมื่อวันที่3อะเกดอะ กลับจากไทยเนาะแล้วก็จะต้องมีงานด่วนก็คือจะลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเกดจะต้องตรงไปที่โรงแรมเลยเพื่อจะแบบไปงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าเดินทางก็คือแบบก็เต็มที่เลยนะจากเมืองไทยมันก็กระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบ20 โลเนาะแล้วก็กระเป๋าเดินทางเล็กอีกใบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยต้องอาศัยแท็กซี่ แต่ว่า ก็รู้แล้วแหละว่าแท็กซี่ที่นอร์เวย์เนี่ยแพงเกดก็เลยใช้เป็นวิธีว่าจากสนามบินอะนั่งรถไฟมาลงสถานีที่ใกล้กับสถานที่จัดงานมากที่สุดนะคะ แล้วก็ดูประตูที่มันใกล้ที่สุดอะค่ะก็เพื่อที่กะว่าจะได้ประหยัดค่าแท็กซี่ให้ได้มากที่สุดนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันจะมีให้เหมือนกับโทรแท็กซี่อะไรเงี้ยแล้วก็มันในเมืองหลวงอะเนาะออสโลเกตก็อยู่ชนบทออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเกตก็จะไม่ได้แบบ เก่งว่าจะต้องเรียกแท็กซี่อะไรยังไง เพราะว่าปกติก็ไม่เคยเรียกแท็กซี่นะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ความที่ว่ามันก็ late จากเวลานัดแล้วด้วยนะหันไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงประตูที่เราออกอะ่ะ มันมีแท็กซี่คันหนึ่งที่จอดอยู่พอดีเขาก็แบบเขาก็คงเห็นเราอะเนาะ เขาก็เลยออกมาถามว่าจะไปไหมเกดก็เออด้วยความดีใจก็ว่าไป นะคะ ก็ด้วยจะบอกว่าด้วยความที่ใจเราอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าแท็กซี่ที่นอร์เวย์อะเป็นมิเตอร์ก็คิดว่ามันก็คงเหมือนกันเนาะ ปรากฏว่า ค่าแท็กซี่นะคะ เกดนั่งแท็กซี่จากสถานี National Theatre นะคะ ไปลงที่โรงแรมแกรนนะคะดีนะว่าเกดได้ไอ้นี่มาด้วยสลิปมาด้วยขอสลิปมาด้วยนะคะ ในเนี้ยเขาระบุไว้แล้วค่ะว่าที่เกดนั่งนะ มันอยู่ที่ ระยะทางนะคะ 0.44 กิโลเมตร ก็คือไม่ถึง 500 เมตรเลยประมาณ 440 เมตรนะคะ หรืออะครึ่งกิโลนะ ด้วยระยะเวลา 2 นาทีค่ะ นะ ก็นั่นแหละค่ะ ให้ทายว่าเกดโดนค่าแท็กซี่ไปเท่าไหร่ นี่ค่ะ มันกลับหัวนะ เกดโดนค่าแท็กซี่ไป 499 โครน แพงไหม นั่นแหละค่ะ คือ ก็ช็อกเนาะ คือไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ ทีนี้เนี่ยพอกลับมาถึงบ้านนะคะ เกดก็บ่นกับสามีแหละว่าแบบโหเธอ แบบให้ทายอะว่าเนี่ยเธอคิดว่าจากสถานีเนี้ยตรงสถานีเนี้ยระยะทางเท่านี้ด้วยระยะเวลาเท่านี้เธอคิดว่ามันควรจะเท่าไหร่ เขาก็ทายเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะมัน499โครนคือด้วยระยะทางจริงๆนะคะด้วยเขาบอกว่า ค่าเขาเรียกมิเตอร์นะคะสตาร์ทมิเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่99โครนแล้วก็ราคาต่อกิโลเมตรเนี่ยต่อโครนโครนต่อกิโลเมตรนะมันก็อยู่ที่25โครนต่อกิโลเมตรหรือว่าถ้ารถติดๆนะมันก็จะอยู่ที่20โครนต่อนาทีนะคะจริงๆด้วยระยะทางหรือเวลาที่เกดนั่งเนี่ยมันควรจะอยู่ที่คิดราคาเริ่มต้นที่99บวกระยะทางที่เกดเหมือนกับนั่งไปนะ63โครนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ที่162โครนถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีราคาขั้นต่ำ ซึ่งอันเนี้ยเกดไม่รู้เกดไม่เคยนั่งแท็กซี่เกดก็เลยไม่รู้นะคะแต่ทีนี้ราคาขั้นต่ำของอีบริษัทเนี้ยมันอยู่ที่499โครนเพราะฉะนั้นเกดก็เลยต้องจ่ายอยู่ที่499โครน พอ เกดกลับมาคุยกับสามีสามีเกดก็บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะมันมิจฉาชีพแล้วนะ เออเพราะแกก็เคยขับแท็กซี่มาก่อนแต่นู้นนานแล้ว แกก็ถามว่าทำไมเธอถึงยอมจ่ายล่ะ แกก็บอกอ้าวแล้วฉันจะทำยังไงฉันไม่รู้อะว่าฉันควรจะต้องทำยังไงอะ ก็นั่งไปแล้วอะแล้วฉันจะทำอะไรได้อะมันก็ควรจะต้องจ่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็ไม่รู้ ว่าฉันควรจะต้องทำยังไง นะคะแล้วก็ได้ผลสรุปมาว่าเขาบอกว่าก็มีกรณีเหมือนกันแกก็โทรหาเพื่อนเนาะแกก็โทรหาคนนู้นคนนี้คนนั้น ที่จะร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ผลมาว่าจริงๆแล้วอะ ก็มีคนเจอกรณีแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ ไม่จ่าย จะไม่จ่ายแล้วก็นั่งอยู่บนแท็กซี่แล้วก็บอกว่าฉันจะเรียกตำรวจ นะคะและผลปรากฏว่า ก็คือก็ต้องจ่ายอ่ะคือตอนเนี้ย แท็กซี่ที่นอร์เวย์อ่ะอันนี้ที่เขาเล่าให้ฟังนะ แท็กซี่ที่นอร์เวย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นระบบเขาเรียกว่าเปิดกว้างกับการแข่งขันเสรีคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ ก็เสรีนะคะทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าผู้บริโภคที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะเขาบอกว่า พอตำรวจมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมันผิดเองที่คุณไม่ได้ถามก่อนว่า ราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> คือเรามันถ้าเกิดคนอยู่ในเมืองเขาก็คงรู้มั้งแต่ว่าเกดอยู่นอกเมืองไงเกดไม่ได้อยู่ในใจตัวเมืองแล้วเกดก็ไม่ได้ใช้แท็กซี่เป็นแบบ เป็นกิจวัตรอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งคือเกดก็ไม่รู้เนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วจะทำยังไงได้นะคะทีนี้เนี่ยก็คือเขาก็เลยแนะนำว่า ก่อนจะนั่งแท็กซี่เนี่ยก็ควรจะต้องถามก่อนว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะหรือเขาแนะนำว่าให้ใช้บริการของถ้าอยู่ในออสโลนะคะก็ใช้บริการของ Oslo Taxi นะคะคนที่ขับแท็กซี่นะคะที่คุยกับแฟนเกดอะที่เขาน่าจะขับ Oslo Taxi เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยปัญหาเนี้ย เจอมานานมากแล้วแล้วก็ถูกบ่นมานานมากแล้วแต่ก็ถือก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าด้วยกฎหมายเขาเป็นการเปิดเสรีนะคะเปิดเขาเรียกเหมือนกับเปิดการค้าเสรีเปิดการแข่งขันแบบเสรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ผู้บริโภคที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะทีนี้เนี่ยแฟนเกดก็บอกอุ้ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นผลกระทบกับเธอสิมันก็ดูกลายเป็นแบบใครจะกล้าใช้บริการแท็กซี่อะไรอย่างงี้ถูกไหมนั่นแหละค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าทาง Oslo Taxi นะคะเขาก็มีการจัดทำแอปขึ้นมานะคะเรียกว่า Taxi Fix นะคะก็ ไปโหลดมาใช้ได้นะคะสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้บริการแท็กซี่จริงๆนะคะมีความจำเป็นจริงๆนะก็ใช้แอปนี้นะคะในการ เรียกแท็กซี่นะคะก็จะช่วยในการ ป้องกันการเสียค่าโง่แบบเกตอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ ก็แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เขาก็ยังบอกเลยว่าด้วยราคาที่เกต จ่ายเนี่ยนะจริงๆแล้วอะ ถ้าใช้บริการ Oslo Taxi นะคะนั่งจาก กาดามูสนามบินมาถึงโรงแรม Grand Hotel เนี่ย มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 เท่านั้นเองนะคือเพิ่มเงินอีกหน่อยคือเอาเป็นว่าค่าแท็กซี่นี้บวกกับค่ารถไฟที่เกตจ่ายไปอะคือนั่งแท็กซี่มาจาก ที่สนามบินมาถึง สถานที่จัดงานได้สบายๆเลยไม่ต้องแบบ หอบหิ้วพลุงพลังหนักหนาขึ้นรถไฟแล้วก็ลงรถไฟแล้วก็มาเรียกแท็กซี่อีกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดจากสนามบินนะ แล้วใช้บริการ บริษัทเนี้ยหรือว่าบริษัทที่แบบเปิดกว้างเนี้ย ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 โครนได้นะคะ ก็คือหนึ่งก็คือ เกดก็ตัดสินใจถูกเหมือนกันนะที่นั่งรถไฟมาก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจจากตรงนั้นก็คงตายเนาะแต่ด้วยความที่ว่าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าค่าแท็กซี่มันแพงก็ใช้เป็นวิธีนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าค่า ขั้นต่ำนะคะของ Oslo Taxi นะคะ ก็จะอยู่ที่ 140 โครนเท่านั้นนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ด้วยแอป Taxi Fix นะคะ ก็นี่แหละค่ะ Oslo Taxi นะคะ เขาก็ร่วมมือกับแท็กซี่ในส่วนภูมิภาคต่างๆนะ อย่างสมมติเกดอยู่ที่เมืองซันฟูดนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าเวสฟอลนะคะ ก็เขาก็จะรวมกับแท็กซี่เวสฟอลนะคะ เป็นการรวมจับกลุ่มกันทำแอปนี้ขึ้นมาเพื่อการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะเกดก็เลยเอามาฝากกันนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียค่าโง่แบบเกดนะคะ กลับไทยโดนเรียกแท็กซี่1,000ก็ว่าแย่แล้วนะคะ อยู่นอร์เวย์นี่หนักกว่าเดิมอีก อยู่ไทยเนี่ย เราก็ยังร้องเรียนได้เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับแบบไม่ได้จ่ายตามมิเตอร์เป็นการเรียกนะคะ เพราะฉะนั้นกรมขนส่งเนี่ยเขาก็มีการควบคุม เราก็ยังร้องเรียนได้ แต่ที่แท็กซี่ที่นอร์เวย์เนี่ยก็คือว่าเขามีการจดทะเบียนถูกต้องนะคะ มีกำหนดนู่นนี่นั่นถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคเองที่จะต้องระวังนะคะ อันนี้ร้องเรียนไม่ได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไขนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการใช้แท็กซี่นะคะ ต้องการใช้บริการแท็กซี่จริงๆ มีความจำเป็นนะ เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้บริการของแอป Taxi Fix นะคะ ก็บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าโทรหาแท็กซี่ต้องโทรด้วยเบอร์อะไร ต้องเสียเวลา search เบอร์โทรนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ใช้อันนี้ค่ะ แอป Taxi Fix นะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ค่าโง่ที่แสนแพง